สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้MENAT Channel ยังอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ คนที่นี่มีแต่คนมีบุญเพราะอยู่นครสวรรค์ ไม่ใช่นครสวรรค์ธรรมดาแต่นครสวรรค์แงะ
เดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวมันไก่เจ๊ขิมนะครับ ร้านเล็กๆลับๆหลบมุมแต่ว่าร้านนี้ไม่ธรรมดา
ร้านนี้จะอยู่ในซอยตรงข้ามกับปั๊มปตท.ถนนก่อนถึงโรงเรียนวิสุทธิ์ ร้านนี้เขาจะเปิดให้บริการทุกวันนะ ตั้งแต่เช้าไปจนถึงเที่ยงเลยล่ะ ราคาไม่แพง ไก่ต้มไก่ทอดธรรมดา 30 พิเศษ 40 บาท ครับผม MENAT ครับ
ครับ
YouTube ครับ นี่คือเมนูหรือโทรไปสั่งก็ได้นะ ซุปที่นี่สูตรต้มผักกาดดอง ไม่หวงและตักเอง คือผักเขาแน่นเลยนะ และนี่บรรยากาศภายในร้าน ฉันสั่งข้าวมันไก่ต้มและไก่ทอดหนึ่งน่อง น้ำจิ้มซีฟู้ดตักเองด้านหน้าเหมือนกัน หมดนี่คือราคา 50 บาท คือราคาเป็นมิตรมาก เมื่อเทียบกับคุณภาพปริมาณและรสชาติแล้ว ฉันว่านายต้องมาลองนะ คือดีเลย ที่สำคัญวันที่ 13 ตุลาคมเจ๊เขาให้กินฟรี เดินทางกันต่อ ฉันมาถึงแล้ววัดวรนาถบรรพตหรือวัดกบ สังเกตง่ายๆอยู่ตรงเทศบาลเมืองนครสวรรค์ ตึกใหญ่ๆแบบนี้นะ เอาล่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตพิชิตเขากบกัน
จุดแรกวัดเขากบหรือวัดวรนาถบรรพตครับ เดี๋ยววันนี้เราไม่ขับรถขึ้น แต่ว่าจะเดินไปกี่ขั้นนะ 437 ขั้น เริ่มเดินทางกันเลยนะครับ
บันไดทางขึ้นก็จะเป็นกระเบื้อง หน้าพื้นเรียบสม่ำเสมอ เดินได้สะดวกปลอดภัย ในช่วงตอนเช้าหรือตอนเย็นฉันว่าเดินขึ้นเดินลงออกกำลังกายมันเหมาะเลยทีเดียว ได้รับการปรับปรุงเมื่อปี 49 งบ 4 ล้านเศษ บันไดมันสวยอยู่นะ ใครมีไอเดียในการถ่ายรูป ลองมาถ่ายรูปเล่นดูก็ได้ ฉันว่านครสวรรค์ลองดูดีๆ มีที่เที่ยวหลายจุดอยู่เหมือนกันนะ ถ้ามีเวลาไม่มากก็ลองมาเที่ยวดู
ตอนนี้ที่ผมเดินขึ้นมาเวลาประมาณ 11 นาฬิกาครับ แต่ว่าอยู่บนเขาว่าแดดจะไม่ร้อนก็จะได้ร่มไม้นะฮะ เนี่ยไม่ร้อนเราก็จะได้ร่มไม้อย่างเงี้ยครับ ตอนนี้เราก็มาน่าจะครึ่งทางได้แล้วครับ ผมว่า เดี๋ยวขากลับเนี่ยจะพาเดินลงตามเส้นทางถนนระยะทางถนนเนี่ยน่าจะโลกว่าๆเนี่ยครับเพื่อนๆผ่านถนน ในชั้นที่2
เราไปกันต่อ
ผมเดิน 5 นาทีก็ได้ครึ่งทางแล้วครับ ไม่สูงเท่าไหร่ ไม่ไกลมากฮะ400 กว่าขั้น
นับจากถนนที่ตัดผ่านตรงนี้ก็ชั้นที่ 3 หันกลับไปดูวิวที่ด้านหลัง
เส้นทางนี้ครับ
ประมาณนี้เลย
ถนนก็จะเป็นรูปตัวยู ตรงนี้ แล้วก็อ้อม ขึ้นไป ถึงไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูวิวด้านบนครับ ขึ้นมาก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาที ระยะทางประมาณ 200 เมตร ประมาณนี้นะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ เพื่อนๆครับนี่ก็คือพระมหาเจดีย์เมืองพระบาง สมัยสุโขทัยนะครับ ก็เป็นเจดีย์องค์ทองยอดทอง ก็ตามธรรมเนียม ผมต้องตีระฆัง 3 ครั้ง เวลา 18 นาฬิกาเฮ้ย ไม่ใช่
เพื่อนๆครับ วัดวรนาถบรรพตตั้งเมื่อปีพ.ศ. 1962 ในสมัยสุโขทัย ผู้สร้างคือพญาเมือง สร้างขึ้นเพื่ออุทิศแด่พญารามผู้น้อง ซึ่งได้สิ้นพระชนม์ในระหว่างทำศึกสงคราม ปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ปรากฏในศิลาจารึก2หลัก
ตรงนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทเมืองพระบางสมัยสุโขทัยนะครับ แล้วก็มีศิลาจารึกสมัยสุโขทัย อยู่ด้านในเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ
ด้านหน้าเราก็จะเป็นพระพุทธรูปหินปางนาคปก สมัยเชียงแสน ด้านนี้เป็นพระยาลิไทยกษัตริย์สุโขทัยองค์ที่ 5
เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับเพื่อนๆ แบบนี้เลย
ด้านนี้ก็จะเป็นองค์พระพุทธชินราชจำลอง ถัดไปจากพระพุทธชินราช ก็จะเป็นอุโบสถหลวงพ่อทอง ซึ่งท่านเป็นอริยสงฆ์ที่เคร่งครัดในระเบียบวินัยและเป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดนครสวรรค์ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบเพื่อเป็นสิริมงคลด้านในกันครับ
เดี๋ยวเราไปดูวิวจังหวัดนครสวรรค์ด้านหน้านะฮะ เพื่อนครับนี่ก็คือตลาดเมืองนครสวรรค์นะครับ ตรงภูเขาด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นสะพานเดชาติวงศ์ ตรงนี้นะฮะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น บึงใหญ่ๆนะก็คือหนองสมบูรณ์ นะครับ โดมกลมๆข้างหน้านะคือเทศบาลที่เราเดินขึ้นมาสักครู่ ตรงนู้นเลยฮะสุดขอบจอเลยเนี่ยก็จะเป็น บึงบรเพชร ก็จะเห็นผาสารอยู่ด้านหน้าของเรานะสุดเลยฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนั้นก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านหลังของเขากบนะฮะ มองไปข้างหน้าก็จะเห็นบึงเสนา แล้วก็จะเป็นแม่น้ำ ปิงแม่น้ำวัง บนจุดยอดเขากบนะครับจะเห็นด้านหน้าเป็นหอชมเมือง แล้วก็ วัดคีรีวงศ์นะเดี๋ยวเราไปกันต่อจริงแล้วทางลงบันไดก็จะประมาณ200 เมตร แต่ว่าเพื่อเพื่อนๆก็คิดว่าระยะทางประมาณ1 กิโลครับ จะได้ชมบรรยากาศ ถนนก็จะประมาณนี้ ก็เดินชมนกชมไม้ไปนะฮะ
นกเยอะมากเลย พอเราเดินผ่านมันก็ร้องส่งเสียง ตลอดทางเลย
ก็จบไปแล้วครับหนึ่งที่ ก็เป็นทริปเที่ยวนครสวรรค์แบบ one day trip ไปเช้าเย็นกลับได้สบายเลยนะครับเดี๋ยวไปต่อที่ที่2
ลงจากเขากบมาก็จะผ่านศาลหลักเมือง ถ้าไม่รีบ พวกนายจะแวะกันก่อนก็ได้นะ
เราไปกันต่อ เดินทางต่ออีกไม่นานก็ถึงแยกวัดคีรีวงศ์ตรงเข้ามาจนสุดลอดใต้ซุ้มประตูเสร็จแล้วก็จะไปตามทางขึ้นบนสู่ยอดเขา ระยะทางประมาณ2 กิโลเมตร ฉันก็มาถึงพระเจดีย์ก่อนเข้าก็ต้องถอดรองเท้าฉันเตรียมเอาคู่เก่ามาเปลี่ยนเผื่อจะได้คู่ใหม่กลับบ้านนี่มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะฉันยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆ ภายในมีพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่มากมาย ฉันจะต้องเดินไปให้ทั่วทุกซอกทุกมุม กราบไหว้ให้ครบถ้วนทุกองค์นะคำอธิษฐานจะได้เป็นจริง ขอให้ถูกรางวัลที่1 10 ใบ แต่ฉันก็ดันลืมถามอีกซะอีกว่าอีกนานไหมกว่าคิวฉันจะถึง ฉันจะได้เตรียมตัวรอ ไปเหอะเราเดินขึ้นบนยอดเจดีย์กัน ชั้นแรกก็จะเป็นโซนจำหน่ายเครื่องรางของขลัง โดยทางวัดเป็นผู้จัดสร้าง นำมาให้ผู้มีจิตศรัทธาเช่าบูชาได้ตามอัธยาศัย ชั้นสองก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆ และยังมีพระเกจิที่มีชื่อเสียงขนาดเท่าองค์จริง ให้ประชาชนกราบไหว้และปิดทองเพื่อเป็นสิริมงคล ถือว่ามีรูปหล่อพระเกจิที่สำคัญเกือบทุกรูปเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวเราเดินต่อขึ้นไปบนชั้น3ครับ บนชั้น3บนสุดของมหาเจดีย์ภายในโดมเจดีย์จะมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพุทธประวัติสวยงามมาก ส่วนตรงกลางโถงจะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้บนแท่นเจดีย์องค์เล็ก เพื่อให้ผู้คนกราบไหว้บูชา และรอบๆยังประดิษฐานพระพุทธรูปจำลองที่สำคัญของเมืองไทยไว้ให้ประชาชนให้กราบไหว้บูชาอีกด้วย เช่นพระแก้วมรกต พระพุทธชินราช พระพุทธโสธร แบบนี้เลย เดี๋ยวฉันจะนั่งกราบไหว้สักหน่อย ข้าแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญบูชา ขอพระองค์ทั้งหลายจงประทานพรให้ข้าพเจ้า พ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงพ้นจากตัวข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เอาละต่อนนี้ฉันจะโชคดีแล้วล่ะ เดี๋ยวเราออกไปดูวิวทิวทัศน์ของเมืองนครสวรรค์ที่สวยงามกัน ตรงนี้เป็นด้านหลังของวัด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่พักอาศัยของชุมชนต่างๆ มองเห็นบึงเสนาทบึงบรเพชรไกลสุดลูกหูลูกตา เดี๋ยวเราไปดูแบบ 360 องศาที่หอชมเมืองนครสวรรค์กันต่อ รถจอดไว้ที่นี่แหละ แล้วเดินลงไป มันอยู่ไม่ไกลติดๆกันนี่เอง หอชมเมืองจะเปิดให้เข้าชมได้ทุกวันตั้งแต่ 10 นาฬิกาและปิดเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะปิดเวลา 20 นาฬิกา อาจจะขึ้นมาชมบรรยากาศยามค่ำคืนก็ได้ หอชมเมืองจังหวัดนครสวรรค์เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับ ฉันได้รองเท้าคู่ใหม่ ถอดไว้ก่อนเข้าไปข้างใน
สวัสดีครับ ค่าบริการขาเข้าเก็บ 20 บาท ขาออกมาไม่เสีย เตรียมมา 20 บาทพอนะ <laughs> เฮ้ย จะบ้าหรือไง ขาออกหายเขาเก็บกันแล้ว สำหรับเด็กๆก็ฟรีนะ แต่ว่าผู้ปกครองที่พามาต้องเสีย 10 บาท พูดไปพูดมาฉันเริ่มงงแล้วล่ะ ภายในชั้นหนึ่งจะเป็นพื้นที่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดนครสวรรค์ บอกเรื่องราวความเป็นมาของจังหวัด ติดแอร์เย็นสบายสำหรับการขึ้นไปด้านบนมีลิฟต์ให้บริการขึ้นไปจนถึงชั้น 9 แต่ฉันจะเดินขึ้นไป เพราะเป็นบันไดวนแค่ 10 ชั้นเท่านั้นเอง หอนี้จะมีความสูง 32 เมตร แต่ตั้งอยู่บนยอดเขา สามารถมองเห็นทัศนียภาพของเมืองนครสวรรค์ได้ไปไกลถึง 10 กิโลเมตรเลยนะ
ถึงแล้วครับชั้น 10 ด้านบนก็จะเป็นโถงโล่งๆอย่างนี้นะฮะ และนี่ก็จะเป็นแผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์ สามารถชมวิวได้แบบ 360 องศาเลยนะฮะ
นี่จุฬามณีเจดีย์ที่เราขึ้นไป ทิวทัศน์ด้านตะวันตกจะเป็นทิวเขาบ้านเรือนชุมชนต่างๆ ด้านนี้ฝั่งทางทิศใต้จะเห็นอุทยานสวรรค์ต้นน้ำเจ้าพระยา สะพานเดชาติวงศ์วัดเขาจอมคีรี เพื่อนๆก็นั่งชมให้เพลิดเพลิน พักผ่อนแอร์เย็นๆนั่งชมวิวกันให้เต็มอิ่ม เพราะในช่วงนี้นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยหนาแน่น เลยไม่จำกัดเวลาในการเข้าชม เบื่อเมื่อไหร่ก็ลงมาก็ได้นะ ฉันได้เก็บภาพบันทึกความประทับใจไว้เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตลงไปก่อน จะขอใช้บริการลงลิฟต์สักหน่อย สำหรับหอชมเมืองนครสวรรค์ ก็เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งที่ไม่ควรพลาด อยู่ไม่ไกลเดินทางมาก็ง่ายมาก เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะเพื่อนๆ สำหรับทริปนี้ต้องขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ก่อน หากพวกนายชอบคลิปแบบนี้อยากให้ไปที่ไหนอีก เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ และหากชอบคลิปแบบนี้ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำจัดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ